สวัสดีจ้า เซลล์อ้อมคูโบต้าบ้านดุงจ้า มื้อนี้เซลล์อ้อมสิมารีวิว MU สี่เก้าศูนย์สอง คันนี้เนาะจ้า คันนี้เป็นรถมือสองเด้อจ้า คันแม่นลูกค้าสนใจ จองมื้อนี้แฮ่งดีจ้า เพราะว่าจัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์สำหรับลูกค้าที่เบิ่งคลิปนี้เด้อจ้า จ้าคันแม่นสนใจเข้ามาเบิ่งหรือโทรมาสอบถามอ้อมได้จ้า ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สองศูนย์ หกสี่สี่สี่ จ้าเดี๋ยวสิไปเบิ่งรอบคันกันเนาะจ้าว่ารถยังบ่เก็บงานเป็นจั่งใดแต่ว่ารถคันนี้คันแม่นจองแล้วจั่งสิเอาไปเก็บงานเก็บสีให้เด้อจ้าไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้า เดี๋ยวเราไปเบิ่ง เดี๋ยวเราไปเบิ่งรอบๆคันกันเลยจ้า คันนี้ MU สี่เก้าศูนย์สองนะจ้าเป็นรถปี หกสามจ้าจัดโปรโมชั่นมื้อนี้จ้ารับรถศูนย์บาทจ้าฟรีดาวน์เนาะ คันนี้เป็นรถปี หกสาม ไมล์ชำรุดแต่ว่าทางร้านสิเปลี่ยนไมล์ให้ใหม่เด้อจ้า ราคาเงินสดสิอยู่ที่ห้าแสนสี่หมื่นบาทเด้อจ้าได้อุปกรณ์หน้าหลังจ้า ดาวน์อยู่ ศูนย์บาทเท่านั้นจ้างวดก็สิตกปีละแสนหนึ่งหมื่นสามพันจ้ามีงวดย่อยสามพันทุกเดือนจ้าหกปี คันผ่อนรายเดือนก็สิตกเดือนละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่บาทเนาะจ้าเจ็ดสิบสองงวด แวะเข้ามาเบิ่งนำกันได้จ้ารถตรวจเช็คพร้อมใช้งานแล้วก็เก็บสีรอบคันฟรีเด้อจ้า แล้วก็จัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์ให้นำจ้า จ้าคันแม่นลูกค้าสนใจคันนี้กะโทรมาเบอร์อ้อมเด้อจ้า ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สองศูนย์ หกสี่สี่สี่จ้าอยู่คูโบต้าบ้านดุงจังหวัดอุดรเด้อจ้าเข้ามาเบิ่งนำกันหลายๆเด้อจ้าจัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์เด้อจ้าจังใดกะพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาเบิ่งจ้าบ๊ายบายจ้า